สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
วันนี้จะไปส่งกระถางที่เชียงใหม่นะครับ ไม่ต้องแปลกใจครับทำไมเห็นผม เพราะว่าช่างโอเชไปขายของนะครับ
ใช่วันนี้ผมมาส่งกัน3 คน
ใช่ครับวันนี้
สามหนุ่มสามมุม
เราจะเดินทางไปเชียงใหม่กันนะครับ เป็นยังไงก็ฝากติดตามดูด้วยนะครับ Let's go ตอนนี้ถึงเชียงใหม่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะลงกระถางกันนะครับ ไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมถึงวาร์ปไม่อยู่ที่นี่เลย เพราะว่าเมื่อคืน memory เต็มครับ ตอนนี้จัดการเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้กำลังแกะเชือกครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ใครที่ดูอยู่ ไปเดี๋ยวเราไปลงกระถางกันครับ Let's go แล้วตอนนี้เราก็ลงได้เกือบครึ่งคันแล้วครับ
ธรรมดาครับน้อง
เป็นไงบ้างครับ
สุดยอด เอาเลยครับ
ลุยกันต่อครับ Let's go สวัสดีครับ ตอนนี้ถึงลูกค้า บ้านที่3แล้วครับ แต่ก็ บ้านที่2ไม่ได้ถ่ายครับ พอดีแบตหมดเลยกลับมาใช้โทรศัพท์ ก็ตอนนี้รอลูกค้ามารับ
Let's go
ไม่รู้ว่าบ้านลูกค้าอยู่หลังไหนนะครับ ก็ตอนแรกว่าจะขอลูกค้าถ่ายแต่ว่าไม่ขอดีกว่าครับ เกรงใจรีบกลับบ้านนะครับ เวลานี้1 ทุ่มอะครับ แต่ฟ้ายังสว่างอยู่เลย
เป็น1 ทุ่มที่ ยังไม่มืดอ่ะ
เหนื่อยมากครับวันนี้เป็นยังไงเดี๋ยว เจอกันอีกทีครับ นะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เป็น เวลา 5 ทุ่ม จากที่ลงของลูกค้าเจ้าสุดท้ายเสร็จนะครับรถก็จะโล่ง แบบนี้เลย แล้วก็ตอนนี้เรากำลังขับกลับ นครสวรรค์กันครับ ระยะทาง 500 กว่าโล จากพะเยา เมื่อยมากครับตอนนี้ เดินทางกันต่อดีกว่า ยังหมอลำเดี๋ยวเช้า Let's go.